เห็นลุงแมวมีทุกเครื่องเลยนะครับ ลุงแมวใช้เครื่องไหนเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เพราะอะไรเนาะ ใครคนใดคนหนึ่งเลือกจะเล่นเกมอะไรสักอันเนี่ย มันไม่ได้มีความหมายว่าแต่ละเครื่องเนี่ยมันดีหรือมันแย่ต่างกันยังไงนะ บางทีมันเป็นเรื่องอื่นนะครับ ยิ่งอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยเนาะ ไม่มีโอกาสได้เล่นนะ มันไม่ได้หมายความว่าเครื่องที่ไม่ได้เล่นบ่อยๆเนี่ยมันจะไม่ดีหรืออะไรแบบนี้นะ อันนี้ปักหมุดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาเกิด console war fight กันนะ ลุงแมวซื้อทุกค่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นของทุกคน <laughs> เอาอันดับที่หนึ่งให้เดาให้เดา คิดว่าเป็นอะไร อ่า เดาซิเดาซิลุงแมวเล่นเยอะที่สุดเนี่ยก็คือเครื่อง Nintendo Switch นะครับผม อันนี้คือเล่นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็สาเหตุหลักๆเนี่ยมันง่ายนะ มันง่ายก็คือเปิดปุ๊บ เล่นได้เลยนะครับ มันไม่ต้องเปิดทีวี มันไม่ต้องเปิดอะไรเลยนะครับ เครื่องมันอยู่ข้างที่นอนเนาะ ก่อนนอนก็หยิบขึ้นมาแล้วก็เปิดก็เล่นได้เลยนะครับ อันนี้คือความเจ๋งมากนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าแบตเตอรี่ก็อยู่ได้นานประมาณนึง ก็ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆนะ ก็คือเล่นเสร็จก็หลับใช่ไหม แล้วก็ถ้าไม่ได้เสียบปลั๊กไว้บางทีก็ กลับมาอีกคืนนึงมาเล่นต่อเนี่ยก็เล่นได้ Sleep Mode ของเขาที่สามารถกดปุ๊บแล้วแบบเล่นเกมต่อไปเลย อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่สำคัญเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงแนวเกมด้วยนะที่ถ้าเล่นบน Switch อ่ะส่วนใหญ่ลุงแมวจะเล่นพวก เจ อาร์ พี จี นะครับ มันจะเป็นแนวที่เหมาะกับการเล่นพกพาอยู่ประมาณนึงอยู่แล้วนะ ก็คือไม่ได้เป็นแอคชั่นจ๋าๆอะไรแบบเนี้ยนะ ไม่ได้เล่น เอฟ พี เอส ไม่ได้เล่นอะไรบน Switch นะครับ ก็มีความพยายามเล่นเหมือนกัน แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าจะเล่นให้สนุกเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์เสริมเยอะนะ ต้องเปลี่ยนตัวจอย บางทีก็เพิ่มน้ำหนักอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ หลักๆก็คือใช้เล่นเกม เจ อาร์ พี จี เกม อาร์ พี จี เป็นหลักนี่แหละ ก็เล่นน่าจะเยอะที่สุดเลยนะ ในเครื่องทุกอันเนาะ แล้วก็มีสองเครื่องนะ สองโมเดลที่เล่นบ่อยๆก็คือเครื่อง Lite นะครับ เล่นเกมที่ตัวหนังสือมันใหญ่หน่อยนะ ถ้าเล่นได้เนี่ย ถ้าเลือกได้จะเล่นบนเครื่อง Lite นะครับ เพราะมันเบา ถือมือเดียวนอนกลิ้งไปกลิ้งมาได้เนาะ แล้วก็บางทีถ้าเกิดซื้อเกมมาใหม่แล้วก็เห่อะนะครับ ลุงแมวก็จะเล่น บน OLED เนาะ ที่ไม่ค่อยได้จับก็คือ Nintendo Switch กล่องขาว อันนี้ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ เพราะว่า ไม่รู้สิ มีความรู้สึกว่ามัน มันเป็นกึ่งกลางระหว่างเนาะ มันไม่เล็ก แล้วมันก็ไม่ใช่ OLED มันไม่ใหญ่อย่างเงี้ย ลุงแมวอาจจะเป็นคนแบบชอบสุดทางไปเลยนะ เบาไปเลย หรือไม่งั้นก็จอดีไปเลย สีดีไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเล่นอันนี้เป็นหลักนะ ถามว่าเกม Exclusive ของ Switch อะลุงแมวชอบมากๆไหมเนาะ จริงๆก่อนหน้าที่จะมาเล่น Switch อะลุงแมวเป็นสายเล่น เอฟ พี เอส บนคอนโซลมาก่อนนะครับ Call of Duty Battlefield อะไรเงี้ยนะ เล่นวนไปได้แบบเรื่อยๆเป็นปีเนาะ สนุกนะครับ ชอบ เอฟ พี เอส มากเนาะ เอ่อ แต่ว่าพอมาเล่น Switch ไม่ได้เล่น เอฟ พี เอส ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็เปลี่ยนไปเล่น อาร์ พี จี ก็ได้ คือ <laughs> อีกแง่นึงก็ อันนี้อาจจะแตกต่างจากคนอื่นเหมือนกันเนาะ คือพอมันมีเครื่องอะ แล้วเครื่องมันก็มา กำหนดเราเหมือนกันว่าเราจะเล่นเกมอะไรนะครับ เครื่องนี้เล่นเกมได้แบบนี้อย่างเงี้ย เราก็หาเกมที่มันเหมาะสมกับตัวเครื่องมาเล่นเนาะ แล้วก็ฟิตกับไลฟ์สไตล์นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกอะ ตอนนี้อยู่ในช่วงชีวิตที่ค่อนข้างยุ่งเนาะ แล้วก็ เวลาไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแค่ทำงานประจำเนาะทำ YouTube ไปด้วยเนี่ย ก็เวลาของทั้งวันก็แทบจะหมดแล้วยังมีเรื่องอื่นในชีวิตอีกเนาะ เวลาที่จะแบบเปิดมานั่งหน้าจอคอม นั่งหน้าจอทีวีเล่นเกมอะไรเงี้ยมันก็น้อยนะครับ มันก็เลยทำให้ตัว Switch เนี่ยเข้ามานะ เพราะนั้นก็เลยเข้ามาสู่เครื่องที่ สอง ถ้าพูดแบบนี้ก็น่าจะเดาได้แล้วนะครับ ก็คือ Steam Deck นั่นเองนะทันทันทันจริงๆ Steam Deck หรือ rog Ally ก็ได้นะครับ แต่ว่าลุงเรายังไม่ได้ซื้อ rog Ally นะ ที่เห็นคลิปทั้งหมดเนี่ยคือคลิปในช่วงที่ถ่ายไว้ตอนที่เขาส่งเครื่องมาให้ลองนะ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับผม แล้วก็ ยังคิดว่านะ จากเท่าที่ลองมาแล้วก็เล่นมาถึงจุดนี้ก็ยังคิดว่าคงยังไม่ซื้อเนาะอาจจะรอ Steam Deck สอง ออกนะครับ หรือว่าอาจจะรอ rog Ally รุ่นใหม่ หรืออาจจะรอช่วงที่ rog Ally ลดราคาลงไปกว่านี้จนรู้สึกว่า อืม กระเป๋าเงินในมือมันสั่นมากๆ เพราะว่าถ้ามาดูจริงๆ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ ระหว่าง rog Ally กับตัวตัว Steam Deck นะครับ มันก็ต่างกันนะประมาณนึง แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าคนที่มีเครื่อง Steam Deck อยู่แล้วจะต้องแบบดิ้นรนนะเดี๋ยวชีวิตวุ่นวายนะ ก็เลยเออช่วงนี้ใช้เงินเยอะนะครับในการเพิ่งทำบ้านใหม่เนาะแล้วก็มีอะไรต้องทำอีกหลายอย่างก็เลยหยุดไว้ก่อนนะ สาเหตุหลักๆเหมือนกันนะที่เล่น Steam Deck เนี่ย แล้วเล่นน้อยกว่าตัว Switch อ่ะก็เป็นเรื่องน้ำหนักกับแบตเตอรี่นี่แหละ มันทำให้หยิบได้ยากขึ้นเนาะเล่นบนที่นอนยากกว่าเดิมมันหนักอะไรอย่างเงี้ยนะก็เล่นบนที่นอนนะครับ บางทีก็เล่นสลับไปสลับมานะ ระหว่าง Switch กับตัว Steam Deck เนาะแต่ว่า Steam Deck เนี่ยมันก็หนักอะเล่นบนที่นอนอะไรมันก็ มันก็มันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ละมันก็เมื่อยอะไรเงี้ยนะแต่ก็เล่นนะแต่ก็เล่นเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีเกม พี ซี ที่ซื้อดองไว้เยอะมากเนาะแล้วก็มันจะเล่นเกมที่จริงๆเกม Triple A ฟอร์มยักษ์ๆได้ด้วยนะ ซึ่งอันนี้ดีนะครับ แล้วก็ในเชิงสเปคกราฟิกอะไรเนี่ยมันดีกว่า Switch เนาะมันวิ่งที่ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ด้วยนะครับ ก็ถึงแม้จะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ แต่ก็ลุงแมวถือว่าโอเค แล้วก็หลังๆเนี่ยลุงแมวติดปุ่มนะ ติดปุ่มเสริมของตัว Steam Deck เหมือนกันนะครับ ก็เลยใช้เยอะอยู่นะ เหตุผลเดียวกันเลยนะก็ไม่ค่อยมีเวลาจะไปเล่นแบบจอใหญ่ๆนะ จริงหลังจากนั้นเนี่ยจะมีที่ใช้อยู่พอๆกัน สอง เครื่องเนาะ ก็คือ PlayStation นะครับ PlayStation กับ พี ซี นะ PlayStation เนี่ยถ้ามีเกมที่เราอยากเล่นนะครับ เกมใหญ่ๆมาเนาะ อันนี้ก็จะมานั่งเล่นนะ เกม Exclusive ต่างๆนะครับ ก็จะมานั่งเล่น คือเกมใหม่ออกทีก็เห่อทีนะ ก็มานั่งเล่นทีนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เล่นเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามีความสุขมากเนาะ เพราะว่าโหมันเต็มตา บางทีก็ต่อออกโปรเจคเตอร์เนาะ บางทีก็ต่อออกทีวี จริงๆ แค่ต่อออกทีวี สี่สิบ กว่านิ้วทั่วๆไปเนี่ยก็รู้สึกว่ามันบันเทิงแล้วนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดเนาะ เพราะว่าเราก็เป็นสายคอนโซลมาโดยตลอดถูกไหมเราก็รู้สึกว่าการได้เล่นอะไรแบบนี้มันสนุกนะ แล้วมันสะใจภาพเสียงมาเต็มนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลานี่แหละ อาการโอกาสเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้ลุงแมวอยู่บ้านใหม่ใช่ไหมยังไม่ได้จัดอะไรลงตัวเงี้ยก็เลยยังหาที่ที่แบบนั่งเล่นเกมแบบจริงจังไม่ค่อยได้นะครับก็เลยส่วนใหญ่ก็จะมานั่งเล่นหน้าคอมบ้างไปนั่งเล่นบนโปรเจคเตอร์ซึ่งบางทีก็ใหญ่เกินไปยังหาตำแหน่งอะไรที่แบบนั่งสบายนั่งบนโซฟาแล้วมีจออะไรยังไม่ค่อยเต็มที่นะอาจจะต้องไปอีกสักระยะนะครับที่ให้ชีวิตมันลงตัวกว่านี้นะถึงจะเริ่มชัดเจนขึ้นนะกับ PlayStation นะครับเช่นเดียวกันนะ พี ซี จริงๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เล่นนะแล้วก็ไม่เคยวางตัวเองไว้ในการเป็น พี ซี Gamer เพราะหลักๆมาจากสายคอนโซลเนาะแล้วก็เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังว่ายังรู้สึกทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกอยู่นะครับว่า พี ซี มันค่อนข้างจุกจิกนะคือหมายถึงว่าเปิดบางทีก็เปิดไม่ได้ใช้ไม่ได้ต้องไปแก้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ลุงแมวทำงานบนหน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาเนาะวันหนึ่งนี่ก็ทำหลายชั่วโมงอะทั้งงานประจำแล้วก็ทั้งตัวทำ YouTube นะครับก็ เอ่อบางทีอย่างเช่นที่บ้านใหม่ยังไม่ได้ซื้อเก้าอี้แบบที่มันเป็นเก้าอี้ดีๆนะเก้าอี้ gaming มานั่งเนี่ยก็นั่งนานๆก็รู้สึกว่าเมื่อยนะครับก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากนั่งเท่าไหร่เนาะแต่การมาถึงของ พี ซี Game Pass อะมันก็ทำให้เล่นเกม พี ซี เยอะขึ้นนะอย่างเช่นล่าสุดเนี่ย Exoprimal เนี่ยก็เล่นบ่อยอยู่นะครับเปิดมาก็รู้สึกว่าเออมันก็เล่นสนุกเพลินๆดีนะก็เข้าไปเล่นบ้างนะครับหรือว่าบางทีมันมีเกมอย่างเช่นซื้อบน Steam เนาะแล้วมันลิงก์กับตัว Steam Deck ได้ด้วยเนาะแล้วก็ลิงก์กับบน พี ซี ได้ด้วยอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดการเล่นข้ามไปข้ามมาบ่อยอยู่เหมือนกันนะพยายามนะครับจะทำอย่างนั้นกับตัว PlayStation ห้า ด้วยนะอยากจะเล่น Remote Play เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เคยบอกว่าพอย้ายบ้านเนาะ setup อะไรมันก็เปลี่ยนใช่ไหมมันก็ต้องมาต่อตัว Wi-Fi router เข้ากับตัว PlayStation อย่างเงี้ยเนาะเอ่อเป็น LAN อย่างเงี้ยต้อง setup ตัวจอยให้มาเสียบกับมือถืออะไรซึ่งก็ค่อนข้างยุ่งยากนะก็เลยยังไม่ได้เล่นนะซึ่งก็รอเหมือนกันนะครับว่าถ้า Project Q มานะแล้วเป็น Direct Wi-Fi เลยนะเชื่อมต่อกับ Play ห้า โดยตรงแบบไม่ lag เลยอย่างเงี้ยก็น่าจะมีโอกาสได้เล่นเกมบน Play ห้า เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็เครื่องสุดท้ายเลยที่ก็อาจจะหยิบมาเล่นเหมือนกันนะก็คือ Xbox นะครับ Xbox Series X นะสาเหตุหลักๆที่เอามาเล่นณปัจจุบันคือไม่ได้ซื้อเกมบน Xbox เลยนะครับแต่ว่าเอาเกมบน พี ซี Game Pass มาเล่นนี่แหละก็คือ บางทีอ่ะถ้าเกมบน พี ซี Game Pass อ่ะเรา login account เราเข้าไปในตัว Xbox มันก็สามารถเล่นได้ด้วยนะก็เพราะฉะนั้นน่ะก็สามารถมีหลายๆเกมที่นั่งเล่นได้นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะคือลองลองคิดดูว่าหนึ่งวันเรามีเครื่องหลายเครื่องใช่ไหมแล้วเรามีหลายอย่างต้องทำเนาะพอเราต้องเลือกจริงๆอ่ะมันก็จะไปที่จุดที่เรารู้สึกว่าง่ายที่สุดก่อนเนาะก็คือไปที่ตัวเอ่อ Switch ก่อนเนาะแล้วก็ Xbox สำหรับลุงแมวเนี่ยก็อาจจะโอกาสเปิดน้อยมากเนาะทุกครั้งที่จะมาเปิดอะก็รู้สึกว่าเฮ้ย พี ซี Game Pass มาใหม่แล้วเนาะมันมีเกมอันนี้น่าเล่นอันนั้นน่าเล่นอย่างเงี้ยก็จะมาเปิดแต่ก็ไม่แน่นะถ้ามันมีเกมน่าตื่นเต้นอย่างเช่น Starfield เนาะเช่นเกม Exclusive ใหม่ๆของ Xbox ลงเงี้ยนะอาจจะทำให้ได้เล่นมากขึ้นนะครับแต่ว่าณปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้เปิดไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะก็ยกเว้นว่าจะมี เอ่อ gadget อะไรมาให้ลองนะจอมาลำโพงอะไรก็อาจจะลองบ้างนะครับแต่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ค่อนข้างใช้น้อยแหละนะแล้วก็ที่ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะก็คือพวก วี อาร์ ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นของ Oculus Quest สอง นะครับหรือว่าของ PlayStation ห้า ก็เหตุผลคล้ายๆกันนะก็คือไม่ค่อยมีเวลาเนาะในการ เอ่อเล่นอะไรพวกนี้ซึ่งก็เสียดายนะเสียดายอยู่ตลอดนะครับเสียดายอยู่ทุกครั้งที่รู้สึกว่าอืมเราก็อยากจะมีช่วงเวลาที่แบบได้เล่นพวกนี้ด้วยนะซึ่งก็รออยู่ก็อีกไม่นาน หรือเปล่า <laughs> ถามว่าแล้วแล้วจริงๆแล้วคนเรามันต้องมีหลายเครื่องขนาดนี้ไหมนะแล้วมันมันได้ประโยชน์อะไรนะเพราะว่าจะไม่ได้เล่นนะครับคือ สาเหตุหลักๆที่ซื้อหลายๆเครื่องอ่ะเพราะว่า แต่ละเครื่องอ่ะมันก็มีลักษณะเฉพาะของมันนะเราก็อยากจะลองในฐานะที่ ถึงแม้จะไม่ได้ทำสื่อนะถึงแม้จะไม่ได้ทำ YouTube นะครับลุงแมวคิดว่าลุงแมวก็คงซื้อทุกเครื่องอยู่ดีอ่ะเพราะว่าอยากรู้นะว่าประสบการณ์ของแต่ละเครื่องเป็นยังไงนะครับแต่ว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้แบบ ชอบมากหมายถึงว่าไม่ได้อยากจะลองเครื่องนะแต่ว่าเล่นเกมเป็นหลักอันนี้ก็จะเป็นอีกโจทย์หนึ่งนะลุงแมวยังแนะนำว่าอาจจะมีสักเครื่องหรือสองเครื่องก็พอนะครับเช่นอาจจะเป็นสาย พี ซี Game Pass เนาะหรือ Xbox Game Pass ก็แล้วแต่เนาะอันนี้หนึ่งเครื่องเนาะแล้วก็มี Nintendo Switch นะครับเอาไว้พกพานะหรือคุณอาจจะเป็นสาย PlayStation ห้า หนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็สาย Switch หนึ่งเครื่องอันนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะมันก็จะตอบได้ตอบโจทย์ได้ทั้งสองอันเนาะหรือคุณอาจจะเป็นสายไฮบริดไปเลยนะก็คือมี พี ซี แรงๆด้วยนะครับแล้วก็มี พี ซี แบบพกพาด้วยอ่ะมันก็จะเป็นแพ็คแบบนี้อันนี้ก็น่าจะทำให้ ไม่มีเครื่องไหนถูกทิ้งร้างนะครับก็จะได้เล่นตลอดแบบคุ้มค่าก็น่าจะประมาณนี้ละมั้ง ครับปัจจุบันนี้คุณครอบครองนะครับเครื่องเล่นเกมกันกี่เครื่องเนาะแล้วก็มีเวลาเล่นไหมนะเล่นเครื่องไหนเยอะที่สุดนะครับก็แบ่งปันกันมาสนุกสนุกได้นะวันเสาร์ไม่ใช่วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไรก็ไม่รู้จะรู้ว่าเป็นวันหยุดนะแล้วก็รู้สึกดีลุงแมวก็รอวันนะครับที่จะมีโอกาสได้นั่งเล่นเกมอย่างสบายใจไม่ต้องทำหลายอย่างเกินไป ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละ โอเคเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับผม